เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน เจอเห็ดผึ้งหวาน หนึ่งดอก อ้าว เจ้าวุฒิเหยียบแล้วสองดอก นี่อีก สามดอก นี่อีกดอกหนึ่ง ไหนอีกเห็นตรงไหนอีกเมื่อกี้ อู้อันนี้ดอกเล็ก นี่ไม่เอาไว้นี่ก่อน
Isn't it?
นี่อีกดอกหนึ่ง อู้สวยเนาะ เอาถือสิ นี่อีกดอกหนึ่ง ผู้ชายเก็บได้ดอกเดียว นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง
Not the same.
อ่า แก่มันแล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง บุดดี้เหยียบมาแล้ว นี่ค่ะทุกคน กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ได้ประมาณนี้ ยังมีขึ้นให้อยู่เด้เห็ดผึ้งหวาน